แวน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 วัยรุ่นแวนนั่นให้สุดๆ คุณตำรวจยังปฏิบัติหน้าที่อยู่เปล่าครับ
ถูกต้องครับผมกำลังปฏิบัติหน้าที่คอยจับพวกที่ฝ่าฝืนกฎจราจรโดยเฉพาะพวกเมาแล้วขับผมทั้งปรับทั้งจำ
ทั้งจำทั้งปรับหรือเปล่าครับจ่า
ถูกต้องเหมือนกัน
แต่จ่าครับแต่ว่าผมมาเนี่ยผมเมาผมก็จะมารับเงินเหมือนกันครับ
รับเงินค่าอะไรไม่ทราบ
อ้าวก็ตามที่จ่าเขียนไว้ไงครับ
เขียนอะไร
เมาแล้วขับไปรับสองพัน
ไหนดูดิ
นี่ครับ
เวรละ ใครมือบอลมาเขียนไว้เนี่ย นี่คุณดูให้ดีซะก่อน เมาแล้วขับปรับสองพัน
สงสัย ผมจะดูไม่ดีครับเดี๋ยวผมเอาไปติดไว้ให้ที่เดิมครับผม
คุณไม่ต้องไปไหนทั้งสิ้นอยู่กับจ่านี่
จ่าครับ
เดี๋ยวไปโรงพัก
จ่าคน
นี่คุณเขียนเองหรือเปล่า
บ่าวครับ
หรือมีใครมือบอล
ไม่รู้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 
เฮ้ยใครวะ
โอ้ย นี่เติมให้นะจ๊ะ
เอ๊ะไอ้หนู
ครับ
ทำอะไรเนี่ย
อ๋อผมเติมสีสันให้กับป้ายครับ
โอ้ยเติมสีสัน
ครับ
เอ้ยขอบใจมากขอบใจมากแหม มันเติมยังไงของมันวะเนี่ยเฮ้ยเอ๊ะ หยุดทุกวันเออดีมากจะได้ปิดร้านนอนพักผ่อนว้ายจะบ้าหรือไงนี่หยุดทุกวันแล้วมันต้องทำมาหากินกันมาดิตำรวจครับไอเด็กคนเมื่อกี้เนี่ยแหละครับมันเป็นคนเขียนไปจับมันเลยครับ
ไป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 
ไปเลย
จะไปทำไมล่ะครับจ่าก็ไปเดี๋ยวผมเอาไปติดครับ
ไปด้วยกันไปช่วยกันจับไป
นะ
เอาขนาดนี้ขับไป
จับมันให้ได้นะจ่านะแหมนี่ขายอยู่แท้ๆมาแก้ให้หยุดทุกวัน
นี่นะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ทำไม
แม่ยาหยีเมื่อเนื้อหนันมัสมั่นไก่ฉันมาแล้ว โอ้โห ขอไปจีบกิ๊กหน่อย
ลุง
ฮะ
อายุปูนนี้แล้วน่าจะลดละเลิกได้แล้วน่าจะเข้าวัดเข้าวา
ไอ้บ้าในนี่มีวัดเลย นี่ แม่เรไรจ้ะเมื่อไหร่
แน่ เรไรนะชื่อแม่ฉัน เออ ฉันนะชื่อแจม
เออเออเออ
แม่
อะไรอะจ๊ะ
นี่ไง จะบอกนี่นี่นี่
ไว้ไว้ รักเอ
รัก อ่านดูดีๆสิ
รักก็เออยู่นี่แหละ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวถักให้เสร็จกันแล้วกัน
เออเออ เออได้ได้ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยถือให้อ่ะ
นะจ๊ะ เออหมด หมดแล้ว
นี่นะถ้าบอกรักฉันนะฉันจะมอบสมบัติทุกอย่างให้ แม่สบงนี่หมดเลยละ
แจม
เออ
ที่ร้องเนี่ยเพ้อเจ้อคุยกันเลยว่ามีสมบัติพัสถานมีมรดก
อืม
ทำไมไม่เอามาให้ฉันเห็นล่ะดังนั้นฉันไม่เชื่อหรอกนะว่ามีสมบัติจริงอ่ะ
เอานาสักวันหนึ่งเถอะนี่สักวันหนึ่งนะแม่พะเยาต้องได้แน่นอน
แหมไม่ต้องแอบ
ห้ามห้าม
ทำไม
สวัสดีค่ะ
บอกก่อนนะว่าฉันรักใครไม่ได้แล้วนอกจากแม่วอตแอปคนนี้คนเดียว
ขอต้อนรับสมาชิกบ้านใกล้มวยทุกคน
กล้วยไม้
กล้วยไม้กล้วยไม้ยัง
โอ้ย เออใช่ค่ะเออรีบพูดไปนะคะบ้านกล้วยไม้
เออ
ศูนย์สะเดาะเคราะห์
ส
เออ
สงเคราะห์
ศูนย์สอง
อ๋อ
เพราะจ้า
ศูนย์สงเคราะห์คนชราคือหนูจะมาตรวจเอ่อเขาเรียกว่าตรวจประจำเดือนนะคะ
จ้า โอ้ย ตรวจไม่ได้แล้วยายหมดไปแล้วประจำเดือนนะลูกไอ้ ไม่มีแล้ว
คือว่าคุณพยาท่านคือหนูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นค่ะคือหนูหมายถึงว่าที่หนูว่านั่นคือ หนูจะมามาตรวจประจำเดือนนะคะ
โอ้ประจำเดือนหมดแล้ว
ไม่เข้าใจที่พยาบาลก็พูดเหรอ
ยังไงวะ
ตรวจประจำเดือนก็ครั้งหนึ่งมาตรวจทีนึง
อ๋อ
เขาเรียกว่าตรวจประจำเดือน
โอ้ยหมดแล้วไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
เออ
ฉันไม่เชื่อขอเช็คดูก่อนได้ไหม
ว่า
นี่
ว่าอีกบ้าเนี่ยจะเช็คประจำ
นี่ ฟังฉันนะแม่สมพงษ์
เออแจม
เออเขาจะมาตรวจโรคภัยไข้เจ็บอะถ้ามาเป็นอาทิตย์ก็ประจำอาทิตย์นี่เขามาทุกเดือนเดือนละครั้งก็ประจำ
อ่า
อ๋อเฮ้ยฉันไม่มีแล้วหมดแล้ว
เดือน
เอาเอาเอาคือว่าสรุปง่ายๆคือหนูมาตรวจร่างกายแล้วกันนะคะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ก็พูดตั้งแต่แรกตอนนี้ก็ดีแล้ว
เอ่อ หนูชื่ออุมาพรนะคะเป็นพยาบาลนะคะ
เออพยาบาล
เอ่อ คุณลุงคุณป้าทราบไหมคะว่าพยาบาลเนี่ยหมายถึงอะไร
พญามันก็ต้อง
ใหญ่ใหญ่ยิ่ง
ใหญ่
ใช่
พญา
ใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่
และบาลล่ะคะ
บานบานก็บานนี่แหละ เออ
งั้นรวมกันพยาบาลแปลว่า
แปลว่าทั้งบานทั้งใหญ่นะ
ค่ะใช่แล้วค่ะคือตัวหนูเนี่ยทั้งบานทั้งใหญ่
ใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเออมาถึงมาเป็นอาชีพค่ะ
อ๋อ
หนูชื่ออุมาพร
อุปพร
เรียกหนูสั้นๆว่า
อีพร
แยก
ไม่ใช่ค่ะหนูมีชื่อเล่นค่ะ
อ๋อชื่อเล่น
ชื่อว่าอุ๋มค่ะเอาเอางี้แล้วกันนะคะหนูขออนุญาตนะคะตรวจร่างกายทุกคนนะคะอ่าเอางี้แล้วกันนะคะใครจะตายก่อนคะ เออ โทษค่ะคือหนูจะบอกว่าใครจะตรวจก่อนคะ
โอ้เอาว่าฉันตรวจก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิคะคุณลุงมานั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะอ่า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  คุณลุงคะหนูเดินไปหาจะดีกว่าไหมคะ
ได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะ
อ่านั่งเลยค่ะนั่งค่ะ โอเคนะคะอันนี้จะเป็นการตรวจสุขภาพนะคะเอ่อคนแก่เนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงคืออัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ความดันนะคะคนแก่เนี่ยจะเป็นมากเลยขออนุญาตนิดนึง นะคะ โอ้ยหัวใจ หัวใจเต้นแรงผิดปกติมากเลยนะคะเนี่ยตายแล้ว
ทำไง
โอ้ยตายอันนี้อาการน่าเป็นห่วงมากๆเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลุงแป๊บนึงนะคะ อยู่เฉยๆนะคะเดี๋ยวคุณลุงนะ อุ้ยมาแล้ว โอ๊ยตายแล้วต้องรีบส่งโรงพยาบาลด่วนเลยอะหัวใจเต้นแรงผิดปกติมากเลย
มีอะไรครับ
นี่ค่ะคุณลุงสองคนนะคะดิฉันตรวจความดันแล้วก็หัวใจนะคะหัวใจเต้นแรงผิดปกติมากๆเลยค่ะคุณหมอ
ลองตรวจดูให้นะครับ
ค่ะค่ะ
ได้เราตีเราตีเราตี
โอ้ย ขอโทษครับคุณลุงครับ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ครับ อาการก็ปกติดีนี่ครับไม่มีใครเป็นอะไรเลย
ไหนคุณหมอลองตรวจอีกทีสิ
ฝากแป๊บนึงนะคะ
เราตีเราตี
ขอโทษครับ คุณอุ๋มลองลองเช็คดูอีกรอบแล้วกัน
จริงๆไม่โกหก นั่นไงหัวใจเต้นแรงมากนะคะ นั่นไงเห็นไหมคะหัวใจเต้นแรงมาก
ผมว่าผมพอจะรู้แล้วนะครับว่าทำไมอาการของลุงทั้งสองถึงเป็นแบบนี้
จะใส่ยังไงอะคะ
สองเม็ดก็พอครับ
สองเม็ด
หายเป็นปลิดทิ้ง
ให้กินยาคนละสองเม็ด
ไม่ใช่ครับ คุณอุ๋มช่วยติดกระดุมอีกสองเม็ดนี้ได้ไหมครับ หมอเห็นก็จะความดันขึ้นเองเหมือนกันนะครับเนี่ย
อุ้ยหมอ หมอก็จะความดันขึ้นจริงเหรอคะงั้นตรวจสิคะ ก็สรุปว่าสองท่านนี้ก็คือไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
อาการปกติดีทั้งสองคนครับเอาเป็นว่าหลังจากนี้คุณอุ๋มไม่ต้องตรวจคุณลุงผู้ชายแล้วกันครับเดี๋ยวผมเป็นคนตรวจเอง
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผู้ชายคุณหมอตรวจแล้วดิฉันตรวจผู้หญิงนะคะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นนะคะขอเชิญ คนไข้นะคะท่านต่อไปมาตรวจกันได้เลยนะคะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ผีสังทองผีสังทอง
ไม่ใช่สังทองสีใสครับผมเล่นเป็นสังทองครับ
ไม่เอา
แม่
สังทอง อย่าไปอำคุณหมอเข้าสิงเลยลูก โอ้ย
ครับแม่
อย่าว่าจะเข้าสิงเลยเข้าอยุธยาให้ได้ก่อนเถอะไอ้เงี้ย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
มันหมายความว่ายังไงครับคุณป้า
คือว่าสังทองคือลูกชายของอีฉันเองค่ะ
ครับ
แต่ลูกชายของอีฉันเป็นคนขี้อายพอคลอดออกมาแล้วพอเห็นคนก็ก็ผุบเข้าไปในท้องอีก ค่ะพอปอดปอดคนปุ๊บเขาก็ผุบออกมา ผุบออกมาพอเห็นคนหน่อยเขาก็ผุบเข้าไปอีก เข้าเข้าออกออกเนี่ยห้าปีเต็มๆค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆนะครับคุณป้าบอกว่าเป็นลูกคุณป้าผมก็จะรับไว้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอ
แต่เดี๋ยวผมขอลองตรวจสุขภาพดูก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ตรวจครับอ่า
ตรวจสุขภาพเด็กหน่อย
ผมหรือว่าสั่งข้าวโพดครับเนี่ย
ผมสิครับคุณหมอยังไม่ได้โกนผมไฟครับก็เป็นแบบนี้ครับ
อ๋อแล้วคิ้วไปไหนครับเนี่ย
อ๋อคิ้วอยู่โคราชครับ
ไปทำอะไรที่นั่นเหรอครับน่ะ
สีคิ้วครับ
ขอดูปากหน่อยได้ไหมครับ
ปากปาก อ้า อ้าอ้ามากไม่ได้ครับ
ทำไมอะครับ
เพราะปากเนี่ยไปอยู่ใกล้กับสีคิ้วครับ
ที่ไหนครับ
ปากช่องครับเฮ้อ
ตาเนี่ยครับทำไมดู
โอ้ตาลืมไม่ค่อยได้เยอะแล้วครับตาไปอยู่แถวนครสวรรค์ครับ
ไม่ค่อยลืม อยู่ที่ไหนครับ
ตาคลี
หมอขอลองตรวจดู
ภาพฟันนะ
สุขภาพฟันหน่อยแล้วกันนะครับฟันน้ำนม
ฟันยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเลยครับ
อ๋อ
โอ้ย
อ่ะค่อยๆอ้าปากนะครับ
อาปากครับ
อ่า กว้างๆเลยครับ
กว้าง
เฮ้ย ทำทำไมมีอะไรกระดูกกระดิกอยู่ในนี้ด้วยครับ
อ๋อลิ้นชักครับ
เฮ้ย ลิ้นไก่
อะไรผมเพิ่งกินไก่เป็นๆเข้าไปมันยังตายไม่สนิทนะครับ
โอ้นี่คุณป้าใช่คนจริงๆหรือเปล่าครับเนี่ย
คนค่ะสังทองลูกฉัน
โอ้ โอเคครับสาเหตุที่ฟันน้ำนมไม่ขึ้นเนี่ยครับเพราะว่ามีปัญหาที่เหงือกนะครับ
สังทองครับ ครับ
เดี๋ยวหมอจะให้อุปกรณ์ไปบริหารเหงือกแล้วกันนะครับ
ครับครับครับ
นี่ครับ
ฮัลโหล where you come from
ทำอะไรครับเนี่ย
คุยกับฝรั่งครับ แล้วจะบริหารยังไงล่ะครับคุณหมอ
อ่าใช้เหงือกนะครับกัดกัดกัดจนฝรั่งแตกแล้วก็ฟันก็จะขึ้นมาเองครับ
โอ้ คุณหมอครับ
ครับผม
ผมกัดไม่เข้าให้แม่กัดแทนแล้วกัน
อิ่มแล้ว
ไปไป
ตกลงผมได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ได้อยู่ที่นี่เดี๋ยวไปซ้อม
อยู่ที่นี่แหละครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อคุณลุงทั้งสองท่านนี้สุขภาพคงจะปกตินะคุณหมอเนาะ
ครับผม
ปกติ
เดี๋ยวลองดูป้าแจ่มหน่อยไหมครับ
อ่างั้นเดี๋ยวผู้หญิงเดี๋ยวดิฉันตรวจเอง
หมอ
คะ
ป้าน่ะสุขภาพไม่ดีเนี่ยเออป้าขอกลับบ้านไปอยู่กับลูกได้ไหมอ่ะ
อ้าว
ผมให้คุณป้ากลับไม่ได้หรอกครับถ้าคุณป้าจะกลับเนี่ยต้องมีผู้ปกครองมารับนะครับ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นนะคงไม่ได้กลับว่าพ่อก็แม่ป้าก็ตายไปแล้วอะลูกเอ้ย
โอ้โหหมายถึง ลูกๆหลานๆของคุณป้านะครับ
แต่หลานฉันยังไม่มีลูกสักคนเลยเนี่ย
โอ้ แม่ญาติคุณป้านะครับใครก็ได้ครับให้มารับคุณป้านะครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้น ไม่เป็นไรป้าคงไม่หวังได้กลับสักวันนึงอ่ะ
เอาละค่ะวันนี้ตรวจสุขภาพร่างกายก็คงจะเสร็จเท่านี้นะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ให้คุณลุงป้าพักผ่อนตามอัธยาศัยเลยขอตัวก่อนนะคะ
เอาคุณหมอจะไปแล้วเหรอครับ
ครับผม
เอาอย่าลืมเอาเตารีดกลับไปด้วยครับ
อ๋อโทษทีครับ
ครับผม
แฮ่เรา
ตีด
เตารีด
ไปเที่ยวกันไหม
เขาเสียอกเสียใจอยู่ไปร้องผิดเพลงแล้ว
เหรอ
เออ
ก็อยากจะให้แม่จำเนียนเนี่ยมีความสุข
แจม
ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเออใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
ฉันน่าอยากจะกลับไปอยู่กับลูก ฉันคิดถึงลูกฉัน
เอาไว้เดี๋ยวนะฉันมีสมบัติพัสถานอะไรเนี่ยแล้วฉันจะมาให้แม่แจ่มหมดเลยละไม่ต้องห่วง
สมบัติอีกแล้วเพลียพ่อเจออยู่เลยอะ
หาว่าเพ้อเจ้อเอานะให้ฉันนึกออกก่อนก็แล้วกัน
เอ๊ะ
ใครอะ
ไอ้เงา
แม่ครับ
ใครอะ
แม่อยู่ตรงนี้หรอก เฮ้ย
แม่
เฮ้ยไอ้จอม นี่เอ้ยลูกแม่นี่มา
โอ้ยอะไรมันกอดเกิดอะไรรำคาญร้อน
แม่ รอแม่เล่นอยู่เลยแม่คิดถึงเองไม่ค่อยจะโอ้ยนี่วันนี้นึกยังไงแล้วคิดถึงแม่มากเลยขอบใจมากที่ซื้อมาฝากแม่รู้ว่าแม่ไม่ค่อยได้กินอะไรใช่ไหมยาอยู่เนี่ย
ใครบอกว่าฉันซื้อมาฝากแม่เนี่ย นี่เมียฉันสั่งซื้อข้าวฉันกำลังจะกลับไปหาเขา แต่บังเอิญเนี่ยไอ้แม่ค้าเนี่ยลืมเอาพริกน้ำปลาใส่มาให้ฉันฉันก็กลัวเมียฉันจะด่าละสิฉันก็เลยกลับมาเอาพริกน้ำปลาบังเอิญฉันนึกได้ว่าเมื่อวานซืนเนี่ยฉันฝากพริกน้ำปลาไว้กับแม่ใช่ไหมล่ะ ยังอยู่ไหม
เอานี่กลับมาเอาพริกน้ำปลาที่เอาซื้อมาเอามาฝากแม่ไว้ใช่ไหม
อยู่ไหมล่ะอยู่ไหม
ยังอยู่แม่ยังไม่ได้กินแล้วแม่คิดถึงเองนะมองแต่ถุงพริกน้ำปลาอยู่ทุกวันเลยลูก
แม่นี่น่ารักมากเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็แม่ไปเอาพริกน้ำปลามาให้ฉันหน่อยฉันจะรีบไป
โอ้
เร็วๆครับ
อย่าอย่าอย่า
เดินเร็วๆหน่อยดิ
โอ้โห แค่พริกน้ำปลาต้องกลับมาเอาด้วยเหรอเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะแม่ลูกเขาจะคุยกันยุ่งอะไรจะต่อยคว่ำเลย
โอ้โห กับคนแก่เนี่ยเก่งนักละกับคนแก่เด็กผู้หญิงเนี่ยเก่งนัก
นายกนี่ไงพริกน้ำปลาไอ้หนูที่เอามาฝากแม่แม่ยังไม่ได้กินเลยลูก
อะไร ฉันจะไปแล้ว
เดี๋ยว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 นี่ช่วยทำเรื่องขอแม่กลับไปอยู่บ้านเถอะแม่อยากไปอยู่กับเองอยากไปอยู่กับหลานแม่จะได้แบ่งเบาภาระให้ลูกไง
แม่อยู่นี่เถอะถ้าแม่ไปอยู่กับฉันอีกคนละฉันจะเอาอะไรกินกัน
แล้ว
ลำพังครอบครัวฉันก็แย่อยู่แล้วแม่ดูเสื้อฉันสิเนี่ย ฉันใส่มาตั้งแต่อายุสิบสองที่แม่ซื้อให้ที่งานวัดน่ะ จนตอนนี้ฉันอายุสี่สิบแปดแล้วฉันยังใส่อยู่เลยเห็นไหมเนี่ย แม่ก็ต้องอยู่แม่อยู่เนี่ยถ้าวันไหนฉันรวยแล้วก็ฉันจะกลับมารับแม่
เฮ้ยไอ้จอมลูกแม่น่ารักจริงๆเอ็งรับปากแล้วนะ
ครับ
ว่าถ้าเอ็งรวยตอนไหนเอ็งต้องกลับมารับแม่ไปอยู่บ้านนะ
เออนะฉันรวยมาแล้วกลับมาอยู่เนี่ยไปก่อนละ
ไอ้โย
โอ้วุ่นวายจัง
ไม่ต้องเสียใจไปหรอกแม่ลำดวน
ฉันชื่อแจม
เออไม่มีความสุขหรอกเอาไว้รอให้ฉันนึกออกก่อนว่าสมบัติของฉันอยู่ที่ไหน แล้ววันนั้นล่ะเราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกันนะแม่พะเยา
แจม
อืม
คำก็สมบัติสองคำก็สมบัติ อัลไซเมอร์ขี้หลงขี้ลืม เอะอะก็บอกสมบัติเอะอะก็บอกว่าสมบัติ